อ่ะอ่ะช่วยแกะครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยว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 พ่อแกะให้ดูครับลูกเดี๋ยวพ่อแกะดู แกะให้ดูเฝ้ากันใหญ่เลย ฮะ ฮะฮะโอ้ยเดี๋ยวตัดก่อนตัดก่อน รอก่อนรอก่อน เอาเอารอก่อนรอก่อนเดี๋ยวก่อนตัดก่อน เอาข้างในมีขนมบ่าโอ้ขนมมีไหม ขนมมีโอ้ยเดี๋ยวก่อนสิ อ่าอ่าอาจจะช่วยเหรอ อ่าช่วยช่วยช่วยเอาตัดตัดโอ้ยโอ้ เดี๋ยวช่วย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 เลย ไปไหนล่ะ หืม นอนเฝ้าเลยเนี่ยนอนเฝ้าเลยพี่เสือก็นอนเฝ้าอ่ะ เสือนอนเฝ้า เอาเอาเอาช่วยแกะหน่อยแกะหน่อยเอาแกะเลยเร็ว เอาหนูช่วยแกะหน่อยเร็ว โอ้โหเยอะแยะเลยมาดูนี่ดูนี่ ดูนี่เร็ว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 โอ้ยขอบคุณ เอฟ ซี นั่นโอ้ยมีขนมด้วยโอ้ย ขนมก็มี นี่ไงลูกนี่ไงนี่ไงขนมก็โอ้ยเยอะแยะเลยนี่ไง นี่ไงขนมก็มีโอ้ยมีที่นอนด้วยโอ้ยเพียบเลย อือหือ โอ้โหเพียบเลยขอบคุณครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้หนูหนู ส่งให้เด็กๆโอ้โหเพียบเลยโอ้โหเพียบเลย อือหือ มีหลายรสมีหลายรสลูก โอ้โหเอาเอาพี่เสือพี่เสือ พี่เสือนี่ พี่เสือนี่พี่เสือนี่โอ้เอาเอาเอานี่ไงนี่ไง นี่ไงลูกนี่ไง นี่ไงครับ เพียบเลยครับ เนี่ยมามาม่ามาม่าเห็นไหมมาม่าเห็นไหมเนี่ย โอ้โห พี่เสือสนใจลูกพี่เสืออยากกินเอาพี่เสือก็อ่ะเดี๋ยวพ่อแกะให้เดี๋ยวพ่อแกะให้ เดี๋ยวพ่อแกะให้นะครับ เดี๋ยวแกะให้นะครับลูก โอ้ยนี่ไงนี่ไงโอ้ยนี่ก็มีนี่โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลย โอ้โหนี่ไง ไงมีนี่ด้วยมีขนมหลายอย่างเลยลูก แม็กซิม่าก็มีโอ้ย เนี่ยโอ้โหเยอะแยะหมดเลยครับ นี่ไงของหนูก็มีเนี่ยเยอะแยะหมดเลยโอ้โหเต็มเลยหนูเอ้า ขึ้นไปนอนของน้องทำไม จ้าลงมา จ้าลงมาจ้าลงมาให้น้องมานอนเร็วๆ ให้น้องขึ้นลูก ให้น้องขึ้นให้น้องขึ้นน้องขึ้น เอาเอาเอา เยอะไหมลูก เยอะไหมเยอะไหม ต้องขอบคุณ เอฟ ซี แม่เกียง ปังปอน ทาโร่ โอ้โห สนใจกันใหญ่เลย สนใจกันใหญ่เลย นี่ลูกนี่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 เอานี่นี่ขึ้นมานี่ตัวเล็ก ไปไหน โอ้โหลงไปสำรวจในกล่องเลยเว้ย อ่ะขึ้นไปขึ้นไปอ่ะตึ๊กตึ๊ก โอ้โหเอานอนลงนอนลง เอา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 ได้ที่นอนใหม่ละ ได้ที่นอนใหม่ละได้ที่นอนใหม่ละ ได้ที่นอนใหม่ละ เอาเข้าไปเอ้ยเอาเอาเอาเลยนะเอา ได้ที่นอนใหม่แล้วที่นอนใหม่ละ เอากิ้งกิ้งกิ้งเอาเอาเอา เอาขึ้นไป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  โอ้โหดิ้นที่นอนใหม่ดิ้นก็ดิ้นโดดโดดเข้าไป ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ตึ๊กตึ๊กตึ๊กเอาเอาที่นอนใหม่ลูก ยังไม่ได้แกะเลยอ่ะนอนลงที่นอนลงสินอนลงนอนลงนั่งลงนั่งลงก่อน นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเออนั่งลงก่อนไอ้ เสร็จกันแล้วเสร็จแล้วเอ้ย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 สนุกสนุกสนุกสนาน สนุกสนานสนุกสนานสนุกสนาน เอาเอาเอาสนุกสนานเอา โอ้โห เฮ้ยเอาไหมลูกชอบไหม ชอบไหมชอบไหม ชอบไหมครับชอบไหม ฮะเอาเอาโดด